เห็นไหมบอกแล้วคำถามมาจากฝั่งนี้ทั้งนั้นแหละ
อ่า
โชคดี
เรา สลับกันไหมภูมิต้านทาน
ไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
อ่ะ
เอาเลย
อ่ะโอเคครับพอในละครจบก็มาเจอกัน
ใน MV
ใน MV อีกเนาะ
ใน MV เลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
เรียกว่า
ยังคงได้ทำงาน
เข้ากันง่ายเลย
เคมี
ครับ
เข้ากันได้ดี
ค่ะ ก็ด้วยความที่เราเล่นละครด้วยกันมาเราก็เวลาเรามาเจอที่งานอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จูนง่ายค่ะก็ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
มันทำให้สนิทกันยิ่งขึ้นไหมฮะเพราะเจอกันบ่อยไง
มันก็ สนิทขึ้นค่ะ
เออ
ณตอนนี้สนิทกันระดับไหนแล้วคะ
สนิทขึ้น
มีกี่ระดับครับ
เพื่อน เพื่อนร่วมงาน
เล่นกับไฟ
คนรู้ใจอะไรอย่างนี้
เนี่ย โอ้ยไม่น่าถามเลย <laughs> ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่า
ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่ค่ะ
ครับผม
ดีขึ้นนี่คือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ ก็ เออก็สนิทค่ะก็สนิทขึ้นเรื่อยๆแหละด้วยความที่เราเจอกันบ่อยค่ะ
ครับ
อืมแต่ดูเหมือนเข้มจะเขินตลอดเลยเนาะไม่กล้าสบตามุกดาเลยอะ
ครับ ครับ
มันทำตัวไม่ถูกเหรอคะหรือมันเป็นยังไงความรู้สึกเล่าให้ฟังหน่อย
เลยอย่าไปทำตามเขา
มันก็เขินนะคือผมก็บอกกับทุกที่แต่ว่า คืออยู่กับคนอื่นอะผมเก่งมากผมสามารถต่อล้อต่อเถียงกับคนอื่นได้ทุกคนยกเว้นมุกดา
อืม อืม
คือเราแพ้เลย
แพ้
แพ้ตรงไหนของเขา
แพ้ใจ
เดี๋ยวทุกคน
ให้เขาตอบ แพ้ตรงไหนของเขาทำไมจะถึงแบบว่า
ถ้า
แพ้ตรงไหนของเขา
คือ ถ้าบอกว่าทุกอย่างจะเชื่อผมไหมมันแพ้ทุกอย่างที่เป็นเขาอ่ะ
เฮ้ย
เออ
นี่คือการสารภาพรัก
ไม่ใช่พี่
จินยอง
มุกดารู้สึกไงบ้างที่โหเข้มเขาแบบแพ้ทุกอย่างที่เป็นเราหมดเลยอะ
คือหนูว่าเข้มเขาอาจจะเกรงเวลาอยู่กับหนูหรือเปล่าด้วยความที่ลักษณะนิสัยหนูเป็นคนที่นิ่งแล้วก็ค่อนข้างเงียบค่อนข้างต่างกับนิสัยเขาตั้งแต่แรกที่เจอเข้มค่ะมุกก็เลยคิดว่าเข้มน่าจะรู้ว่าแบบเออคนอย่างเงี้ยเล่นด้วยได้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะแบบ
อืม อืมอืม
คีบขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจริงๆแล้วมันมีโอกาสไหมที่จะพัฒนาไปกว่าเนี้ยมุกดา ในส่วนของมุก
จะมองหน้าทำไมเนี่ย ก็ คือ จริงๆก็คือทุกอย่างก็ตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่ทำงานค่ะมุกก็ยังแบบก็คุยไปเรื่อยๆแหละ
อ่าให้
ก็ยังคุยไปเรื่อยๆยังไม่ได้แบบจะโฟกัสอะไรยังไง
ครับ ให้เวลาคอยพยุงไป ดีกว่าเนาะ
อืม
ครับ
คือจีบอยู่ใช่ไหมเข้ม
ครับฮะ ยัง <laughs> กำลังมองหาช่องทางอยู่ครับ
เข้มจะครับอย่างเดียวไม่ได้
มองหาช่องทางนะ
คือเขาไม่เปิดทาง
พี่ ก็คือด้วยความที่แบบก็คือเวลาทำงานมันสบายใจกว่าค่ะเวลาเราอยู่ในสถานะแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ใช
ครับ
่
แล้วจริงๆมุกดาเขินเขามาเวลาร่วมงานกับเขาอะ
ก็นิด
นี่นะ
มีบ้างค่ะนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความที่แบบเจอกันบ่อย จนชินแล้วถ้าแบบ น้อยมากค่ะที่จะเขินเข้มยกเว้นแต่จะมีซีน
อืม
love scene ให้เล่นอะไรเงี้ยก็จะเขิน
อืมแล้วเข้มทุกวันนี้เจอเขายังเขินอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ยังเขินเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติอยู่เราไม่รู้ว่าเราจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ยัง มีเลยแหละความเขินของเรา
อืมแต่กับคนอื่นเราพูดเก่งมากเลยนะ
เก่งครับเก่ง เพราะเป้าหมายเราคือเพื่อนไงคนอื่นนะ
อ๋อ หมายถึงคนอื่นใช่ไหม
เออ คนอื่นคนอื่น
คนอื่นเป้าหมายคือเพื่อนแล้วคนข้างๆคือเป้าหมายคือ
คนอื่น ครับเนี่ย <laughs> มันก็มีในใจเราบ้างแหละ
อ่า
นะฮะ ครับ
เป็นหมื่นล้านคำนั้นในใจ
เออ
เหมือนหนูไม่ได้นั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนหนูไม่ได้ยินที่เข้มพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างมุกดาเองผู้ชายลักษณะไหนที่สามารถจะชนะใจเราได้คนที่จะมาเป็นแฟนเราได้
ค่ะ จริงๆอยู่แค่ทัศนคติค่ะถ้าคุยกันแล้วตรงกันก็คือจบ ใช่คือถ้าแบบ คือถ้าโตหน่อยเป็นมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แบบไปข้างหน้าเรื่อยๆแบบมีความคิดที่แบบพยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆแบบภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโอเคชอบคนที่มีความคิดแนวนั้น
จากที่เราสัมผัสมา
ก็ดีค่ะเข้มเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเสมอแล้วก็ตั้งใจในการทำงาน ก็มีค่ะ
ในอนาคตสามารถเป็นผู้นำชีวิตเราได้ไหมคะ
ผู้นำชีวิตเลยเหรอคะ ตายแล้ว
คำถามคำถามดูซุ้ม
เป็นจุดที่ ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆคือหนูก็เป็นดูแลตัวเองมาเยอะเหมือนกันตั้งแต่15อะไรเงี้ยไปอยู่ทำงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้าง เวลาคุยกับใครเราจะมีแบบอะไรเยอะแยะที่มองเต็มไปหมดเลยค่ะ
อย่างเข้มนะครับผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนเราเขาจะต้องมีลักษณะยังไงมัดผมไหม
ครับ ครับ
เอายิ่งยง
รัดผม
นี่ก็รัดผม
ครับ
ใส่เสื้อสีดำ
เออสีดำเลย
ถูก
แบบนี้หรือแบบนั้น ให้เลือก
เอาเหรอ ต้อง เข้มต้องเลือกเหรอ
ให้เข้มเลือกไง
ไม่เข้มต้องเลือกเหรอ
ใช่
มันมีสิทธิ์ถามคำถามนี้ด้วยเหรอคุณยง
ก็ชงมาไง เลือกแบบไหนแบบนี้หรือแบบนั้น
ครับ จะมัดผมก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ชุดดำก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ก็คือจริงๆ แค่เข้ากับคุณแม่เราได้
อืม
คือเข้าคุยพูดคุยกับคุณแม่เราได้เราก็โอเคแล้วครับ
เคยพาไปเจอกันไหมคะสองครอบครัวเลย
เจอคุณแม่บ่อยไหมคะ
เจอบ่อยครับที่กองเราก็เจอกันบ่อยคุณแม่ก็ไปทำงานด้วยตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคุยกันบ้าง
ใช่เจออยู่
อืม
ครับคืออยู่กับคุณแม่
คุณแม่พูดถึงน้องยังไงบ้าง
แรกๆแม่ก็จะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่นิ่งเนาะแต่ดีอ่ะแต่ดีแม่ก็บอกว่าดีเป็นคนที่รักนวลสงวนตัวดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักพอ
ยิ้ม
หลังจากช่วงปลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้เล่นกันสนุกสนานกันมากขึ้นแม่ก็บอกว่าเออมุกเป็นคนมีเสน่ห์ดีนะ
แม่ชอบเลยใช่ไหมคะ
ครับ เอ็นดูครับแม่เอ็นดูครับ
ยอดคำถามฝั่ง
<laughs> เอ็นดูครับ สุดก็คุณแม่ก็เอ็นดูครับเอ็นดูมาก
ละครคือ fitting ไปเดือนนี้แล้วป่ะ
ใช่ค่ะเพิ่ง fitting ไปเมื่อวาน
ๆเมื่อวาน ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โหต้องบอกว่า
แตกต่างครับ
แตกต่างแตกต่างมากค่ะกับที่เราเล่นโซเวลีแต่ว่าเรื่องเนี้ย
เคยเล่น ฮะ
character จะค่อนข้างใกล้เคียงเข้ม
ครับ
ใช่ค่ะคือ
ยังไงเป็นคนทะเลนเป็นคน
ใช่ทะเลนตลกแล้วก็เป็นเหมือนผู้ชายบ้านๆชิลๆแบบเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผม
ส่วนของมุกดาล่ะ
ของมุกก็จะคล้ายๆโซเวลีเลยค่ะก็เป็นสาวจากเมืองกรุงแต่ว่าชอบธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะใช่จะคล้ายๆโซเวลีแต่ว่าจะมีแค่ทัศนคติที่แบบอยากพัฒนาที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าต้องเป็นจานด่วนมากเลย
เฮ้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่คิดว่า
ฮะ
จะเปิดกล้องถ่ายทำแล้วค่ะ
จริงๆเราแบบกังวลใจไหมว่าแบบคู่กันไปแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราเวลาเราไปแยกคู่กันกับคนอื่นเงี้ย
แฟนๆจะไม่อิน
มันจะไม่อิน
อื ม
ก็ไม่หรอกค่ะมุกเชื่อว่าแฟนคลับทั้งมุกทั้งเข้มทุกๆคนเข้าใจเราค่ะว่าคือเราก็ต้องเล่นละครคู่กับนักแสดงคนอื่นๆเรื่อยๆอยู่แล้วคือไม่มีทางที่เราจะมาเจอกันปีหนึ่ง3
ครับ
ครั้ง4 ครั้งมันก็เกินไป <laughs> คงไม่เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องไปเจอคู่อื่นเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็ support เสมอค่ะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆยืนเด็กๆยืนขึ้น